อ๋อมีประกันด้วย เออช่วงนี้วันนี้วันนี้ทหาร ที่ไปรบที่ ชายแดนเนี่ยเสียชีวิต เป็นคนบางปะมาเราเนี่ย เมื่อสักครู่ก็เลยดูคลิป เขาก็มีผ่านหน้าวัดเราไปนี่นี่อยู่วัดวังน้ำเย็นเนี่ย นี่พระอาจารย์จะต้องไปหาเวลาไปเยี่ยม ให้กำลังใจเสียชีวิตไปแล้ว แล้วเสียชีวิตไปหลายคนแล้วนะตอนนี้แล้วบาดเจ็บอีกเยอะ เนี่ยดี แม้ลูกปืนมันไม่ได้เข้าใครออกใคร ไอ้เหล็กกับเนื้อมัน จะมันก็ทะลุไม่เหลือ สมัยก่อนเดี๋ยวพระอาจารย์เล่าให้ฟัง เล่าเรื่องตรงนี้ให้ฟังพวกเราเนี่ยคงไม่เคยอยู่ชายแดนมั้ง ไม่เคยใช่ไหมพระอาจารย์อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์สมัย ภูหินล่องกล้า สมัย ที่ คนไทยเราเองเนี่ยแปลงแยกกันเป็นสองกลุ่ม ใช่ไหม กลุ่มประชาธิปไตยกลุ่มอะไรกันก็เรียกร้องกันในยุคนั้น โอ้แล้วพระอาจารย์ก็ไปอยู่ในเหตุการณ์เหล่านี้ตลอด แล้วมีการยิงกันอะไรกันตลอดเลยครับ กลุ่มคอมมิวนิสต์พวกเราไม่ทันมั้ง ไม่ทันใช่ไหม โอ้โหตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ คือที่ที่อยู่เนี่ยทหารก็ไปตั้งค่าย เขาเรียกว่าตั้งค่ายทหารแล้วเขาก็จะยิง ยิงปืนไล่ ไปเรื่อยๆพวกชาวบ้านทั้งหลายก็จะ อีกกลุ่มหนึ่งก็ถูกเกลี้ยกล่อม ให้เป็นผกคอีกกลุ่มหนึ่งก็ถูก ทางการเนี่ยเข้าไปเนี่ยแล้วพระอาจารย์ก็อยู่อย่างนั้นนะ แล้วก็ต้องคอยหลบ กระสุน เวลามีการต่อสู้กัน เวลาต่อสู้กันก็ต้องคอยหลบ เดี๋ยวถ้าเขาให้อพยพก็ต้องอพยพเหมือนเลยเนี่ยนี่เหมือนตอนนี้ เวลาแจ้งข่าวมาอพยพก็ต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนกันอพยพก็เป็นแบบนี้ ก็ก็ลักษณะเดียวกันนี่ นั่นถึงบอกว่าชาวบ้าน ลำบากการการการต่อสู้กันเนี่ยลำบากจริง พวกพวกท่านไม่เคยกันมั้งใช่ไม่เคยใช่ไหมครับ แล้วก็เห็นคนเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเนี่ยเห็นเยอะมาก เห็นจนรู้สึกตอนที่เขาค้อ นั่นแหละพระอาจารย์สลดใจมากที่สุดก็ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หกสิบหกทับสองสาม ตั้งแต่สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองและโดยเฉพาะยี่สิบสามนี่หนักมาก หนักกันมากเมนแตกแต่ละวัด ไม่พอที่จะนั่น เนี่ยไปดูอนุสาวอนุสาวรีย์เขาค้อนั่นแหละนั่นยุคพระอาจารย์ อยู่ ต้องคอยวิ่งคอยหลบกันอยู่นั่นแหละ นั่นเห็นแบบนี้ยังไงก็รู้สึกสลดใจนะนั่นส่วนหนึ่งว่าทำไมเราจึงต้องอยากหาทางสงบ ดีก็ได้ดังพระศาสนาเข้ามา รู้สึกว่าปลอดภัย นั้นชีวิตจึงรู้สึกว่าพอเข้ามาบวชในศาสนาพระชินเจ้าแล้วรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกปลอดภัย สลดสังเวคะกับการ เมื่อคนเราเนี่ยเห็นไม่เหมือนกันขึ้นมามันก็รบกัน ถ้ามันมีอาวุธต่ออาวุธก็ ก็ใส่กัน นี่ตอนนี้ประชาชนก็เป็นเรือนหมื่น อาจจะเป็นเรือนแสนก็อพยพกัน จนกว่าที่จะเจรจากันได้เมื่อไหร่ เมื่อเจรจากันได้ลงตัวกันได้ทำข้อตกลงรวมได้ก็กลับไปทำมาหากิน ถ้ายังเจรจากันไม่ได้ยังสู้รบกันอยู่ก็ก็เป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ทั้งงบประมาณทั้งอะไรต่างๆก็ว่ากันไป นั้นทั้งหมดจึงบอกการขัดแย้งไม่ดีเลย แต่อย่างว่าเราก็คุมเหตุปัจจัยกันไม่ได้หรอก เมื่อมนุษย์ ใช่ไหม ในสักกะปัญหาสูตรเนี่ย ท้าวสักกะถามว่า ทั้งทั้งที่มนุษย์เนี่ย เทวดานาคครุฑคนทันเนี่ยต่างก็มีความเห็นว่าอยากให้สมัครสมานกันเชื่อมประสานกันสามัคคีกัน แต่ทำไม อะไรหนอเป็นเหตุอะไรหนอเป็นปัจจัย ทำไมมนุษย์จึงไม่สามารถประสานกันได้เชื่อมกันได้รักกันได้ อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัย ให้เทวดานาคครุฑคนทันและมนุษย์เนี่ยต้อง ลบกัน ในยุคก่อนเทวดาก็ใช่ไหม เทวดากับอสูรก็ลบกันไม่จบไม่สิ้น แต่ปัจจุบันนี้หยุดรบแล้วนะ ทำสนธิสัญญากันเรียบร้อยแล้วเพราะท้าวสักกะเป็นพระโสดาบัน ทำยังไงจับผู้นำเป็นพระโสดาบัน ใช่ไหม ถ้าเป็นผู้นำหมู่บ้านเป็นพระโสดาบันบ้านในหมู่บ้านนั้นจะไม่ทะเลาะกัน ถ้าครอบครัวใดผู้นำครอบครัวเป็นพระโสดาบัน ครอบครัวนั้นจะไม่ทะเลาะกัน ในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านจะมีผู้นำเป็นพระโสดาบันในตำบลมีกำนันเป็นพระโสดาบันในอำเภอมีนายอำเภอเป็นพระโสดาบันจังหวัดก็เป็นผู้ว่าเป็นพระโสดาบันถ้าในวัดก็เจ้าวาดเป็นพระโสดาบัน จะไม่ขัดแย้ง ใช่ไหม แล้วทำยังไงเนี่ย เออเนี่ยถ้าพระโสดาบันได้เป็นพระโสดาบันแล้วจะไม่ขัดแย้งครับ ไอ้ที่ขัดแย้งกันเนี่ยเพราะว่าเราไม่สามารถพัฒนาเป็นพระอริยะกันได้ มันก็ขัดแย้งก็ตีกัน สามีภรรยาก็ตีกัน ตีกันไม่จบ คุยกันดีวันนี้ไปอีกวันก็ขัดแย้ง มันดีกันได้ไม่นาน เดี๋ยวก็ตีกัน มันพูดดีกันได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตาเขียวใส่กัน นี่เป็นแบบนี้นะ เข้าใจไหมเรา นั่นถึงบอกว่าทำยังไงพวกเราพัฒนาเพื่อจะละอะไรเนี่ยอะไรเป็นตัวขัดแย้งอ่ะ ริษยาและตนี ใช่ไหมอะไรเป็นเหตุปัจจัยริษยาตนีเกิด ความชอบใจและไม่ชอบใจปิยาปิยะ อะไรเป็นปัจจัยแห่งความชอบใจและไม่ชอบใจ พวกกามฉันทะ อย่างเงี้ยเอายกตัวอย่างเช่น ยินดีในการไปได้ของมา ยินดีในการไปแสวงหายินดีในการได้มายินดีในการรักษายินดีในการครอบครอง ยินดีในการแจกจ่าย ถ้าเรารักใครก็อยากจะให้คนนี้เกลียดใครก็ให้คนนี้น้อยเนี่ยมันนี่ตัวเนี้ย ไอ้ฉันทะตัวนี้มาจากวิตก กามวิตกพยาบาทวิตก วิตกมาจากตัวตัณหามานะทิฏฐิ อ๋อไอ้ทิฏฐินี่เอง ไอ้ทิฏฐิมันเป็นราก ตัณหาเป็นรากมานะมันเป็นรากปปัญจสัญญาตัวเนี้ยเป็นปัจจัยเกิดวิตก วิตกก็เป็นปัจจัยกับฉันทะฉันทะก็ชอบใจไม่ชอบใจพอชอบใจไม่ชอบใจก็เป็นใจกับริษยาตนีพอริษยาตนีมาก็ตีกัน ขัดแย้งกันนั้นในวัดเนี่ย ถ้าริษยาตนีเกิดขึ้นมาแล้วทะเลาะกัน ทะเลาะกัน ในบ้านก็ทะเลาะ ในโรงเรียนก็ทะเลาะไปดูที่พวกครูริษยากัน ตนี ทะเลาะกัน ในโรงพยาบาลเนี่ย ริษยาตนี มันเต็มไปหมดจริงๆถ้าระหว่าง หนักเข้าหนักเข้าก็ นี่เราก็จะได้เห็นว่าโอ้โหเนี่ย ก็เลยกล่าวให้ฟังว่าเออเนี่ย เราพอสูญเสียมาแล้วก็สลดใจกันแล้วก็แค้นต่อ มึงมึงทำให้พวกกูเสียชีวิตกูจะไม่ยอม ก็เป็นงั้นนะ ที่จริงเนี่ยเราถ้าเราเราเราเห็นบางมุม มันไม่ได้โฟกัสเห็นทุกมุมของชีวิต พอพ่อเสียชีวิต สามีเสียชีวิตเนี่ย เขาก็ส่งรูปให้พระอาจารย์ดูก็ภรรยาก็ถือรูป แล้วก็กระถางธูปเดินร้องไห้ พระก็จูง ศพนะครับ ทหารก็แบก โลงแล้วก็ฮึบฮึบฮึบมา แล้วก็มีผ้าธงชาติคลุม สูญเสียร้องไห้กัน ทั้งผู้นำทั้งหลายก็เสียใจว่าโอ้ทหารของเราเสียชีวิต บางทีผู้นำก็ร้องไห้ ว่า เสียชีวิตเพื่อชาติเพื่ออะไร เนี่ยมันมันมันเป็นแบบนี้ เข้าใจไหมล่ะ แต่เวลา เอาสรีระมาเบ็ดเสร็จก็ก็มี รถนำขบวนมา ทุกคนก็ยืนโบกธง แล้วก็ร้องไห้เสียใจกัน นี่เป็นแบบนี้โอเคแล้ว อันนี้ก็ต้องการบอกพวกเราทั้งหลายว่าเนี่ยตอนนี้ประเทศเราอยู่ในภาวะการสูญเสีย เพราะว่า ไม่สูญเสียได้ไงก็ เอาอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ไปอัดกันขนาดนี้ใช่ไหมมันคุยกันไม่ได้แล้ว ใน พวกเราเคยทะเลาะกันจนคุยกันไม่ได้ไหมเคยเป็นไหม เคยไหมไม่อยากคุยกับมันแล้วนี่ อยู่ต่างคนต่างอยู่เคยเป็นไหม เนี่ยเนี่ยดีนะพวกเราไม่เป็นใหญ่ ถ้าเป็นใหญ่ไปมีอาวุธยุทโธปกรณ์พวกเรานี่น่ากลัวนะเนี่ย แล้วก็อธิษฐานดี เกิดชาติใดหนใดขออย่าได้มีอำนาจอย่าได้มียศอย่าได้มีทรัพย์ ขอให้เกิดเป็นคนจนกล้าอธิษฐานไหม ให้เป็นคนจนคนกระจอกงอกง่อยมันจะได้ไม่ไปมีพิษสงกับใครมันได้ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร คิดว่าถ้าเป็นคนจนจะเบียดเบียนคนไหม เขาไปเบียดเบียนกันไปลักขโมย <laughs> พวกเนี้ยพอจนก็ไปลักขโมยก็อีก นั่นเป็นแบบนั้นมันไม่อธิษฐานแบบนั้นไม่ได้ผลนะ ไม่ได้ผล เอาเมื่อวานนี้พูดเรื่องพละ คำถามว่าอินทรีย์กับพละต่างกันยังไง พละมีเก้าใช่ไหมศรัทธาพละความเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวในสิ่งที่ควรเชื่อ ศรัทธาพละเป็นกุศลหรืออกุศล เป็นกุศลเป็นวิบากได้ไหม ศรัทธาพละเนี่ยไม่ใช่เป็นกุศลอย่างเดียวเกิดในวิบากจิตด้วย เช่นวิบากจิตเกิดในไหน ในมหาวิบากก็มี ในมหากตาวิบากมีไหม ถ้าศรัทธาที่ใน มหคตจิต ศรัทธาในนั้นมีหรือไม่มี ในขณะที่ปฐมฌานตั้งขึ้น ปฐมฌานมีปฏิภาคนิมิตเป็นอารมณ์ใช่ไหม ตอนนั้นเชื่อมั่นในอะไร อ้าว เชื่อมั่นในอะไร ในปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานและปัญจมฌาน ใช่ไหมมีศรัทธาเกิด มีศรัทธาเกิด ศรัทธาประกอบได้ในโสภณจิต เก้าสิบเอ็ดเลย เห็นไหมมหากุศลมหาวิบากมหากริยามหากตากุศลมหากตาวิบากมหากตกริยามรรค มรรคจิตผลจิตหมดเลยเอาเนี่ยตัวแดงๆทั้งหมดเนี่ยศรัทธาเกิดหมดเลย คำถามที่จะถามพวกเราว่าถ้าศรัทธาที่ใน กุศล เชื่อมั่นในอะไร หนึ่งเชื่อมั่นในกรรมและผลของกรรมนะกรรมศรัทธาด้วยนะวิปากศรัทธากรรมสกตาศรัทธา แล้วก็ถ้าเป็น ถ้าเป็นพวกเราก็มีตถาคตโพธิศรัทธาเชื่อมั่นปัญญาตรัสรู้พระตถาคต ถ้าคนไม่นับถือ พระรัตนตรัยเขาจะสามารถมีศรัทธาในมหากุศลได้หรือไม่ ได้หรือไม่ได้ครับ ถ้าได้เขาศรัทธาเชื่อมั่นเรื่องอะไร ถามไปเรื่อย เชื่อมั่นในเรื่องอะไรช่วยกันคิดหน่อยสิพวกเราอย่าไปอยู่เฉยๆช่วยกันคิดอยากให้พวกเราคิดเป็น นะคิดเป็นใคร่ควรเป็นไม่ใช่นั่งเฉยๆอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นอะไรเข้าใจใช่ไหม อ้าว ถ้าคนที่เขานับถือพระเจ้า นับถือ เป็นซิกฮินดูเป็นพราหมณ์เนี่ย ศาสนาพราหมณ์ศาสนาซิกฮินดูอิสลามคริสต์อะไรเงี้ย ยกเว้นพุทธ เขามีเขามีศรัทธาไหม ศรัทธาของเขาเป็นกุศลได้ไหม อ่ะยกตัวอย่างที่เป็นยังไง อ่ะหนูมุทิตายกตัวอย่างที่เขาเป็นยังไง เคยไปอยู่ต่างประเทศมาเนี่ย ไม่เห็นพวกพวกเพื่อนๆที่เขาไม่เป็นพุทธเนี่ย มีไหมล่ะ แล้วเขาเชื่อเขาเขามีบ้างไหมกุศลจิตของเขาที่มันเป็นศรัทธามีหรือไม่มี อ่ามีไหม อ่ามีไม่มี
กราบขอโอกาสค่ะพระอาจารย์มีค่ะโยมอยู่โรงเรียนคริสต์ค่ะพระอาจารย์
อ่าครับ
เขาก็จะ มีการเข้าโบสถ์ทุกๆวันอาทิตย์แล้วก็เหมือน อ่าร้องเพลงแล้วก็เหมือนเป็นการพูดเกี่ยวกับการให้อภัยให้กับผู้อื่นแล้วก็ตอนที่นั้นก็จิตใจเบิกบานกัน
ใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ ใช่ไหม ท่าน ยิ้มใช่ไหมครับ ใช่ใช่ไหมทีนี้ คำว่าศรัทธาที่เป็นกุศลเนี่ยเขาบอกว่าเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ ถ้าเขาเชื่อว่า ถ้าเขาเชื่อว่า อย่างเช่นพราหมณ์ฮินดูเขาจะเชื่อว่า ชีวิตของเขาเนี่ย อย่างเช่นเขาเป็น และเขาเป็นวรรณพราหมณ์เขาก็บอกเขาเกิดจากปากของพรหมเขาเชื่ออย่างนั้น แล้วก็ ถ้าเป็นกษัตริย์ก็เกิดจากแขน เป็น เป็น พราหมณ์แพทย์ก็เกิดจากสะโพก ถ้าเป็นสูตรก็เกิดจากเท้า ความเชื่อของเขาเชื่อผิดหรือเชื่อถูก หรือเชื่อว่า เทพเจ้าดลบันดาลให้เขา ให้เขาได้มาเนี่ยก็เกิดมาเนี่ยเพราะมีผู้เนรมิตอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นศรัทธาไหม เออถึงมาถามว่าเอ๊ะศรัทธาจะเอาแค่ไหนอย่างไรเนี่ย เอาทีนี้เอาพุทธที่เชื่อว่า เรื่องการร้องขอรอผลดลบันดาล เชื่อไหม ยังมีความเชื่อว่า สุขทุกข์สมหวังผิดหวังได้ดีตกยากเป็นเพราะกรรมเก่า สุขทุกข์สมหวังผิดหวังได้ดีตกยากเป็นเพราะมีผู้บันดาล สุขทุกข์สมหวังผิดหวังได้ดีตกยากเป็นเพราะเกิดขึ้นเองลอยๆไม่มีเหตุปัจจัย ถามว่าความเชื่อประมาณแบบนี้เป็นศรัทธาไหม เอาแล้วจ้ะ เนี่ย เออ ใช่ไหมพอถามอย่างนี้อันนี้ไม่ได้ไปว่ากันนะเอาเอาหลักศรัทธาจริงๆเนี่ย ตกลง ศรัทธาจริงๆเนี่ยมันเกิดยากหรือเกิดง่าย เอาแล้วเนี่ยต้องการอยากให้พวกเราได้คิดไง แล้วก็บอกว่าเขามีศรัทธาก็ใช่นี่ ไอ้คนสิ่งเชื่อมันควรเชื่อไหมมันเชื่อมันตรงตามความที่เชื่อไหม แล้วเราที่ผ่านมาเนี่ยมันศรัทธา ศรัทธาจริงหรือเปล่า ใช่ไหมล่ะ เนี่ยพอเจาะเข้าไปจริงๆเราก็จะเริ่มเห็นตัวศรัทธากันแล้วนี่แล้วทุกวันเนี้ยมันมีศรัทธาตัวนี้ไหม มันมีไหมอ่ะ เออมีศรัทธาจริงไหม เรามีศรัทธาใน เรามีกรรมสกเรามีกรรมศรัทธาไหมเชื่อกรรมไหมทำนี้ เชื่อไหม เชื่อ เชื่อไหมว่าทิฏฐธรรมเวทนีกรรมมันจะมีผล อกุศลที่ทำปัจจุบันนี้จะให้ผลปัจจุบันนี้ก็มี อกุศลที่ทำปัจจุบันนี้จะให้ผลในภพถัดไปก็มี อกุศลที่ทำปัจจุบันนี้จะให้ผลในภพที่สามเป็นต้นไปก็มีเชื่อไหม เจตนากรรมในโลภะโทสะโมหะมันให้ผลปัจจุบันก็มี ทำไมทำ มันเชื่อจริงวะเนี่ย แล้วเชื่อมีวิปากศรัทธาไหมเชื่อผลของกรรมไหม เชื่อไหมในปัจจุบันเนี่ยที่เราไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยมันมาจากปัจจุบันกรรมที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยเราประกอบกรรมไม่ถูกเนี่ยเชื่อไหม ที่เราศึกษาพระธรรมกันแบบเนี้ย เรามีวิบาก ไม่ค่อยอยากเจาะลงพวกเราเราไม่ค่อยอยากเจาะเข้าไปหาพวกเรานี่พระอาจารย์เห็นนั่งเม่อๆลอยๆกันวันนี้ก็ไปแสดงธรรมพระอาจารย์ก็ถามไปเรื่อยคือบรรยายนะไม่ยากหรอกแต่เวลาถามก็จริงๆจนทุกวันนี้ไม่ค่อยมีใครอยากมานั่งคุยกับพระอาจารย์เลย อะไรไม่รู้พระองค์นี้ถามนู้นถามนี้เขาก็รำคาญเขา คือจริงๆพระอาจารย์อยากจะถามเพื่อจะเข้าไปเจาะ คืออยากอยากสร้างกระบวนการความคิด ให้เป็นระบบ หนึ่งเชื่อกรรมสองเชื่อผลของกรรม สามกรรมสกตาศรัทธาทำกรรมอย่างไรได้รับผลอย่างนั้น ใช่ไหม มี กรรม ทายาทากรรมพันธุ ใช่ไหม กรรมโยนิ นะ มีกรรมเอ่อมีกรรมเป็นของของตนกรรมสกาศรัทธา กรรมทายาทาเป็นทายาทของกรรม กรรมพันกรรมโยนิมีกรรมเป็นเหตุแห่งสุขและทุกข์กรรมพันธุมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์พวกพ้องกรรมปฏิสรณา มีกรรมเป็นที่พึ่ง มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่วรับผลก็เราเชื่อไหมเนี่ย เราเชื่อไหมว่า เรามีกรรมเป็น ของของตน เรามี เรามีตัว ศรัทธาตัวนี้ไหม มีไม่มี คือต้องการอยากดูศรัทธาพละ ของพวกเรา ยังไม่ต้องดูของคนอื่นนะไม่ต้องไปเที่ยวมองเฮ้ยคนนั้นมีดูตัวเราเองอ่ะ มีไหม มีศรัทธาไหม ศรัทธาพละ ศรัทธาที่มีกำลังจะต้องเกิดร่วมกับ วิริยะพละไหม สติพละ